ใกล้จะได้เกี่ยวแล้ว
จะไม่มีคอนเทนต์แล้ว
เออ
เธอต้องพูดว่าจะไม่มีคอนเทนต์แล้วนะครับท่านผู้ชม เธอต้องพูดอย่างนี้
เดี๋ยวจะไม่มีคอนเทนต์แล้ว
อืม
เออโดนตรวจเข้า
อีก
หนูเยอะว่างั้น
กี่เดือนน่ะ อีกกี่เดือนเจอกัน เดี๋ยว กี่เดือนเจอกัน ฮะ
กี่เดือน
กี่เดือนถึงได้เกี่ยวอีก ถึงได้นั่นอยู่
โอ้สี่สี่ห้าเดือนแล้วนะ
ทำนา
เออ ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วได้เกี่ยว หนูมันไปทำทำทำรูขุดรูอยู่นั่นบ่
อืม
เออ มันไม่มีที่แล้วไงที่นาเขาเกี่ยวหมดแล้วไง ตรงไหนที่ไม่ได้เกี่ยวมันก็หนูมันจะย้ายมาอยู่ตรงนั้นน่ะ
นาตาอินไงไม่เกี่ยว
อืม ก็เหลือแต่นาเรากับนาตาอินนั่นแหละ อ่าขึ้นมาได้แล้ว เปลี่ยนคอนเทนต์เออทุ่งรวงทองเพื่อนนะ